เมื่อวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ที่ผ่านมา คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครปฐมได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ณ ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ซึ่งครั้งนี้ได้จัดเป็นครั้งที่ 9 โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดธรรมนิยาม ส่วนผู้แทนคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายปัจจัย ทั้งยังได้ทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้ คณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ พร้อมทั้งชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญด้วย เพื่อมาร่วมทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ บุพการี ผู้มีพระคุณและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะในทุกวันพระใหญ่ ปู่ย่าตายายได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ด้วยการเดินทางไปสั่งสมบุญที่วัดใกล้บ้าน พร้อมทั้งพาลูกหลานไปด้วย เพื่อปลูกฝังการรักบุญกลัวบาปและความกตัญญู ให้สิ่งเหล่านี้เข้าไปเติบโตในจิตใจของบุตรหลาน และที่สำคัญจะได้รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธ และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์และปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ